สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมทางแอดมินร้าน SiL Biker Shop นะครับวันนี้เรามากับตัว HARLEY-DAVIDSON Street Glide คันนี้จะเป็นตัวปี สองพันสิบสอง นะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผมรายละเอียดของตัวรถคันนี้จะเป็นปี สองพันสิบสอง สีของตัวรถจะเป็น Vivid Black นะครับเครื่องยนต์คันนี้จะเป็น Twin Cam หนึ่งร้อยสาม ขนาดเครื่อง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ซีซี นะครับผมก็มาที่ของแต่งนะครับผมก็จะมีตัวท่อ Vance and Hines นะครับผมส่วนตัวชายต่อบังโคลนหลังและตัวกระเป๋าก็ต่อเพิ่มนะครับทำให้รถดูจัดทรงสวยมากขึ้น บอกได้เลยว่าคันนี้มีความรู้สึกว่าเต็มลำเลยนะพวกกระโปรงกระเป๋านะครับมือเปิดกระเป๋าแต่งนะครับกันล้มกระเป๋าก็มีมาให้นะครับนี่นะครับสวยงามเลยแน่นๆเลยคันนี้ตัวเบาะนะครับเป็นเบาะแต่งยาวนะครับนี่นะครับสภาพสวยนะครับมีโครเมียมสวยจัดครับโมเดล FLHX นะครับนี่ตัวลำโพงตัวเครื่องเสียงสามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับผมข้างถังสวยงามเลยสติกเกอร์เขียนว่า HARLEY-DAVIDSON นะครับเลขไมล์คันนี้ก็อยู่ที่ สามหมื่นสามพันสิบเจ็ด นะครับผมส่วนตัวเรือนไมล์ต่างๆใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับผมเครื่องเสียงคันนี้นะครับผมจะเป็นของ เจ เอ็ม Rocky นะครับผมก็บอกได้เลยว่าทั้งชุดเลยนะมือเบรกมือคลัตช์คันนี้จะเป็นของ RSD นะครับผมค่าชิลด้านหน้านะครับจะเป็นของ อาร์ เอ็น เอส นะครับนี่นะครับไฟหน้า แอล อี ดี นะครับตัวไฟเลี้ยวแต่งนะครับไฟหน้า แอล อี ดี นะครับครอบโช้คหน้าแต่งคันนี้ก็มาแบบเต็มๆหล่อๆเลยนะครับนี่นะครับไฟ แอล อี ดี นะครับค่าชิล อาร์ เอ็น เอส ข้างบนนะครับบอกได้เลยว่าสวยงามชุดสีไม่มีรอยเลยคันนี้ล้อหน้านะครับผมคันนี้จะเป็น Big Spoke นะนี่เปลี่ยนล้อมาเลยนะครับเป็นดิสเบรกคู่ด้วยนะครับส่วนตัวกันล้มนะครับผมกันล้มแต่งนะครับมาพร้อมครอบกันล้มนะครับนี่นะครับจะเป็นกระเป๋าทั้งสองด้านเลยนะครับผมส่วนตัวชุดสีเครื่องนะครับจะเป็นโครเมียมหล่อๆเลยคันนี้ดำตัดกับโครเมียมนะครับผมเป็นพักเท้าฟอร์บอร์ดก็เหมาะสำหรับการท่องเที่ยวเดินทางไกลนะครับคันนี้นี่นะครับมาพร้อมกระเป๋าตัวเครื่องยนต์นะครับผมก็เป็นตัว Twin Cam หนึ่งร้อยสามนะครับบอกได้เลยว่าขี่สบายๆนะครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของตัวรถกันดีกว่าครับไป ก็เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับเจ้าตัว Street Glide ปี สองพันสิบสอง Touring อีกหนึ่งคันในร้านเราที่เพิ่งเข้าเลยนะครับผมสำหรับค่าตัวกันนี้ก็อยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ตัวรถสามารถจะไฟแนนซ์ได้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางร้านเรานะครับสำหรับวันนี้ทางแอดมินขอลาไปก่อนสวัสดีครับ